สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Home Fan Page นะคะ กลับมาพบกับ Home Buyer Live แล้วก็มาพบกับหญิงกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมบ้านในโซนพระราม2นะคะ ซึ่งก็อยู่ในเขตปริมณฑลนะคะ จังหวัดสมุทรสาครค่ะคุณผู้ชม มาเยี่ยมโครงการนะคะ โครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ชื่อโครงการนี้เลยค่ะ ก็เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์นะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวจากดีแลนด์กรุ๊ปค่ะคุณผู้ชม ซึ่งดีแลนด์กรุ๊ปนี่นะคะ ก็เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย แล้วก็อาคารพาณิชย์ รวมถึงทาวน์เฮาส์บ้านแล้วก็เป็นเจ้าของพอโตชิโน่นะคะ community mall ที่อยู่ริมถนนพระราม 2 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมโครงการเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์นะคะ ก็คือที่ตั้งของโครงการค่ะ ก็อยู่ตามชื่อเลยค่ะคุณผู้ชม ซอยพันท้ายนรสิงห์นะคะ ห่างจากถนนพระราม 2 ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็ยืนอยู่กันที่โครงการนะคะ เวลาประมาณเนี่ยค่ะเกือบจะบ่าย 4 โมงนะคะ เราถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆโครงการอยู่ตอนนี้นะคะ นี่เลยค่ะทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ สามารถเข้าออกได้2ทาง3ทางค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นถนนพระราม 2 แสมดำ และก็มหาชัยนะคะ นี่ฝั่งที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือตรงไปก็เป็นถนนพระราม 2 ค่ะห่างจาก ตัวโครงการประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไปค่ะเราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ ในโครงการเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์นะคะ ซึ่งตรงบริเวณนี้ก็คือด้านหน้าของโครงการนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะมีนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่ตรงบริเวณป้อมยามนะคะ ทางเข้าเรียกได้ว่าไม่ต้องก้มดูนาฬิกาในมือถือหรือว่านาฬิกาข้อมือนะคะ เวลากลับบ้านมาก็จะสามารถ มองเห็นเวลาได้นะคะ ว่าเรามาถึงบ้านกี่โมงนะคะ นี่ค่ะเรากำลังจะเดินเข้าไปที่โครงการเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยว หลังใหญ่ค่ะคุณผู้ชม พัฒนาบนที่ดินทั้งหมด 31 ไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 110 ยูนิตนะคะนี่บริเวณด้านขวาของเราค่ะ เป็นคลับเฮาส์ของโครงการนะคะ หรือว่าสโมสรนั่นเองนะคะ มีสระว่ายน้ำและก็พื้นที่ co-working space อยู่บริเวณด้านใน รวมถึงมีฟิตเนสด้วยนะคะ ซึ่งเป็น facility ของโครงการนะคะคุณผู้ชม นี่เลยสำหรับใครที่กำลังมองหา บ้านเดี่ยวในโซน กรุงเทพโซนใต้นะคะ ย่านพระราม2นี่นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ จาก ดี-แลนด์ กรุ๊ป ก็สามารถเข้ามาดูโครงการได้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะคะ นี่ด้านขวามือของเราก็เป็นพื้นที่สโมสรนะคะ เป็นสระว่ายน้ำที่มีความยาว 15 คูณ 5 เมตรนะคะนี่ จุดเด่นของโครงการค่ะ โครงการนี้นะคะเขามีถนนบริเวณด้าน ในโครงการนะคะ กว้างถึง 14 เมตรนะคะ จะดูโล่งนะคะ บริเวณภายในโครงการค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหน้าของเรานี่เองนะคะสำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์ของเราอยู่นะคะ สนใจโครงการ เดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์นะคะ อยากจะทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้ไลฟ์ของเราได้นะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ ทั้งหมดในโครงการมี 110 ยูนิตนะคะ เป็นบ้านพื้นที่ที่ดินเริ่มต้นที่ 50.4 ไปจนถึง 100 ตารางวาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในเฟสแรกค่ะ เป็นบ้านพร้อมอยู่นะคะ มีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกนี้นะคะ เป็น Type A หรือเรียกชื่อว่าแบบบ้านโซอี้นะคะคุณผู้ชม โซอี้นี่นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดิน 60.4 ตารางวานะคะนี่ค่ะ จุดเด่นของโครงการก็คือ สามารถจอดรถในร่มนะคะคุณผู้ชมย้ำว่าจอดรถในร่มได้ 3 คันนะคะ ตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยหลังนี้ 182 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมข้างในบ้านกันนะคะคุณผู้ชมตามมาเลย ทางเข้าก็จะมี 2 ทางค่ะ ประตูตรงบริเวณนั้นนะคะ จอดรถแล้วก็เข้าตรงนั้นได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะ นี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบ้าน ไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือพื้นที่ใช้สอย 182 ตารางเมตรค่ะ นี่เพดานบ้านนะคะ สูง 2.7 เมตรค่ะคุณผู้ชม บ้าน standard จะเป็นบ้านเปล่านะคะคุณผู้ชม ที่เห็นนี่คือเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียในการแต่งบ้านนะคะ ถ้าเข้ามาบ้านเปล่าจริงๆจะโล่งนะคะ ซึ่งบริเวณด้านล่างนี้ค่ะจะมีห้องนอน 2 ห้องนอนค่ะ ข้างบนจะมี 3 ห้องนอนนะคะ เป็นบ้าน มี 5 ห้องนอน แล้วก็ 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะคะ นี่เรามาดูห้องนอนที่ 1 บริเวณชั้นล่างกันก่อน ตรงบริเวณนี้นะคะ อันนี้เขาจะแต่งไอเดียให้เป็นเหมือนห้องทำงานค่ะ แต่ว่าจริงๆก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าเป็นพื้นที่สวนของตัวบ้านนะคะ ซึ่งบ้านจริงๆเขาจะปูหญ้าให้ค่ะ แต่อันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง เขาจะจัดเป็นไอเดียให้ดูว่าสามารถตกแต่งเป็นน้ำพุหรือว่าทำเป็นสระแช่น้ำสระน้ำเล็กๆตรงบริเวณนี้ได้ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงบริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหาร จริงๆ ตรงนี้นะคะ เขาจะกั้นเป็น ห้องนอน ที่ 2 ของชั้น 1 นะคะ ตรงบริเวณนี้จะถูกกั้นค่ะ แต่ว่าบ้านตัวอย่างอันนี้เขาทุบไว้เพื่อให้ดูมันโล่งโปร่งนะคะ แต่จริงๆ จะมี 1 ห้องนอนตรงบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม นั่นแสดงว่าบ้านหลังนี้ 182 ตารางเมตรนะคะ มี 2 ห้องนอนบริเวณชั้นล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชั้นล่างว่ามีอะไรกันอีก ต่อไปตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมี ห้องครัวนะคะ ซึ่ง ในช่วงนี้โครงการเขาจัดโปรโมชั่นนะคะ เขาให้ชุดครัวด้วย ซึ่งถ้าไม่ใช่ช่วง Grand Opening ซึ่งเขาจะจัดในวันที่ 1 ที่ 2 ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นช่วง Grand Opening เขาจะแถมชุดครัว Star Mart ให้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะแถมชุดครัวให้อย่างที่เห็นนี้นะคะคุณผู้ชม ห้องครัวกับห้องน้ำนี่นะคะก็จะแยกส่วน กับโซนพักอาศัยนะคะ โดยเขาจะทำเป็นเหมือนเป็น step ไว้อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคุณผู้ชม เพราะอย่างถ้า คนแก่ หรือเด็กที่ต้องใช้รถเข็นเนี่ยมันก็อาจจะ ลำบากนิดนึง อาจจะต้องมาทำ slope เพิ่มตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ใต้บันไดค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำนะคะได้สเปคตามนี้เลยนะคะ สุขภัณฑ์ ฝักบัวอ่างล้างหน้าได้ครบนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ทำเป็นส่วนอาบน้ำให้ ไว้ให้นะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปดูบ้านชั้น 2 กันนะคะ บ้านเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์ค่ะคุณผู้ชม เรากำลังดูบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวจากดีแลนด์กรุ๊ปค่ะ
มีไฟให้ด้วย ให้ด้วย
นี่ค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาก็จะเจาะช่องแสงให้ตรงบริเวณโถงทางเดินบันไดนะคะคุณผู้ชม
ทางโครงการบอกว่าจะเปลี่ยนง่ายกว่า เพราะว่าถ้าติดโคมไฟตรงนี้แล้ว ลูกบ้านจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้
คือ
เวลาเป็นบ้านเนี่ยมันจะมีโคมไฟ
อ๋อโอเค ก็เขาจะติดโคมไฟให้ตรงบริเวณทางเดินตรงบันไดให้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นไฟด้านบนเนี่ยมันจะอยู่สูงแล้วเราจะเปลี่ยนยากค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องนอน 3 ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ห้อง Master Bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งห้องนอนใหญ่ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีพื้นที่ระเบียงให้ค่ะ จะมีเฉพาะห้องนอนใหญ่ค่ะคุณผู้ชมที่เป็นพื้นที่ระเบียงนะคะ นี่พื้นที่ก็จะมีเยอะที่สุดนะคะในบริเวณชั้น 2 ค่ะ แล้วก็จะมีระเบียงนี้นะคะ สามารถเดินออกไปรับลมชมวิวบริเวณด้านนอกได้นะคะ ซึ่งมองเห็นโครงการนี่ค่ะ อย่างที่บอกว่าถนนในโครงการนะคะ กว้าง 14 เมตรค่ะเนี่ยแล้วก็ที่เห็นข้างหน้านี่เป็นบ้านที่เขาสร้างเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ใน2เฟสแรกค่ะ บ้านสร้างเสร็จพร้อมโอน 44 ยูนิตนะคะ ขายไปแล้วประมาณสัก30 36 ยูนิตแล้วค่ะคุณผู้ชม เหลือประมาณสัก 8 ยูนิตนะในเฟสที่ 2 เฟสปัจจุบันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ค่ะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเจาะเป็นช่องแสงให้แสงเข้ามานะคะ ได้ความโล่งโปร่งเราไม่ต้องใช้ไฟ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในห้อง Master Bedroom นะคะ ในบ้าน Standard จะได้ สุขภัณฑ์ครบค่ะคุณผู้ชม โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปไปดูห้องนอนถัดไปนะคะ จะเป็นห้องนอนที่ 2 บริเวณชั้น 2 ค่ะ บอกไว้ก่อนว่าบ้าน standard นี่จะได้เป็นบ้านเปล่านะคะ ที่เห็นตกแต่งนี่เขาจะตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ห้องนอนที่ 2 ค่ะ ก็ไม่เล็กค่ะ ใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ สามารถวางเตียงประมาณสัก 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตก็ยังได้นะคะ ตรงบริเวณนี้ ซึ่งห้องนอนที่ 2 ของชั้น 2 เนี่ยจะต้องมาใช้ห้องน้ำแชร์กับห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงบริเวณตรงกลางบริเวณนี้นะคะ นี่เลย อันนี้เป็นห้องน้ำที่แชร์กันระหว่างห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะคะ standard ได้แบบนี้เลยนะคะ แบบที่เห็น โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนเล็กกันค่ะ นี่ค่ะ ห้องนอนเล็กก็จะมีขนาดเล็กที่สุดบริเวณชั้น 2 นะคะ แต่ก็อยู่ไม่อึดอัดค่ะคุณผู้ชมสามารถวางเตียงนี่ขนาด 5-6 ฟุตได้ แต่ว่าจริงๆก็สัก 3 ฟุตก็กำลังดีนะคะสำหรับห้องนี้ นี่ค่ะ จุดเด่นของโครงการเดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าโครงการเขาให้ที่จอดรถถึง 3 คันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นที่จอดรถในร่มทั้งหมดนะคะ หลังนี้เป็นบ้านไซส์ใหญ่ค่ะ ชื่อบ้านโซอี้นะคะ พื้นที่ใช้สอย 182 ตารางเมตร เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างค่ะคุณผู้ชม เป็นบ้านตัวอย่างที่มีไซส์ขนาดกระทัดรัดลงกว่านี้นิดนึงนะคะ ตามมาเลย โอเค เดี๋ยวตามมาดูบ้านหลังที่2นะคะ ซึ่งเป็นบ้าน เซลล่านะคะ เป็นบ้านไทยที่มีขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะเป็นบรรยากาศภายในโครงการตอนนี้เลย บ้านหลายหลังทยอยสร้างเสร็จไปแล้วค่ะ นี่ค่ะตรงบริเวณที่จอดรถนะคะ อย่างที่บอกว่านี่ค่ะ จอดรถได้3คันค่ะคุณผู้ชมตรงในร่มนะคะ ไม่ต้องจอดตากแดดนะคะ ถ้าดูตามสภาพบ้านจริงอย่างที่เห็นมีรั้วก็เหมือนบ้านตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่นี้เป็นบ้านตัวอย่างเขาไม่ทำรั้วให้ดูค่ะ นี่ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของบ้าน เซลล่านะคะ ซึ่งเป็นบ้าน ขนาดเล็กลงมานะ พื้นที่ใช้สอยอันนี้ 168 ตารางเมตรค่ะคุณผู้ชม 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถเหมือนกันนะ นี่ก็ขนาดจะกระทัดรัดลงมานะคะ ก็ตรงบริเวณชั้น1นะคะ จะมี เป็นเหมือนห้องนอนเล็กๆไว้อยู่นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับใครที่มี ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วยนะ ให้นอนห้องข้างล่างนี่นะคะ จะเหมาะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะคะ นี่ค่ะเขาก็ทำเป็นห้องนอนเล็กๆ ตรงบริเวณนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้จริงๆจะมีห้องแบบนี้อยู่ แต่ว่าเขาทุบเพื่อให้มันดูโล่งนะคะ นั้นเป็นบ้านตัวอย่าง แต่จริงๆจะมี ห้องแบบนี้อยู่ข้างล่างด้วยนี่ค่ะ กระจกก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกั้นห้องให้ นี่ค่ะ ส่วน ฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูชุดครัวนี่เห็นไหมคะ ครัว built-in มาตรฐาน Star Mark นะคะ จะได้ รับไปด้วยถ้าเกิดว่าใครมาจองในช่วงวัน Grand Opening เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ นี่เลยชุดครัวแบบที่เห็นนี้นะคะ ได้ครบเลยค่ะ โอเค ต่อไป ก็ห้องน้ำในส่วนของ บ้านไทบีนะคะ บ้านเซลล่าก็จะเหมือนกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะเหมือนกับบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ โทษที ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูไลฟ์ของเราตอนนี้นะคะ เรากำลังดูโครงการ เดอะ พราว พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์ค่ะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวจาก ดีแลนด์ กรุ๊ป นะคะ คุณผู้ชมกำลังไลฟ์กันสดๆนะคะ ดูบ้านอยู่ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปดูบ้านที่ชั้น 2 ของบ้านไทบีนะคะ บ้านเซลล่าค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะคะ ในโซนพระราม 2 หรือว่าซอยวัดพันท้ายนะคะ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการใหม่นะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่ สามารถเข้ามาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ อ๋อโอเค นี่จะเป็น ห้องนอนที่2นะคะ ของบ้านไทบีค่ะคุณผู้ชม บ้านพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 168 ตารางเมตรนะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นบ้านเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็จะอยู่ติดกับริมระเบียงนะคะ สามารถ มองออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปยืนตรงพื้นที่ระเบียงได้เลย เหมือนบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะ แต่หลังนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะคะคุณผู้ชม แต่ฟังก์ชันใช้สอยนี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดพื้นที่ระเบียงออกไป พื้นที่ระเบียงก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เหมือนหลังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่ค่ะ สามารถออกมายืนเทควิวข้างนอกรับลม ให้ สมองปลอดโปร่งได้ตรงบริเวณนี้นะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็จะฟังก์ชันเหมือนบ้านหลังเมื่อสักครู่นี้นะคะ หลังโซอี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ห้องน้ำ รู้สึกว่าห้องน้ำนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ขนาดพอดีพอดีนะคะ ใช้งานสะดวก แบ่งส่วนเปียกส่วนไม่แห้งไว้ให้ แต่ว่าไม่ได้ทำกระจกกั้นนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ มีบล็อกกั้นไว้ให้ตรงบริเวณนี้นะคะ มีที่วางสบู่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม โอเค ก็ดูกันครบ2หลังนะคะสำหรับบ้านตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะไปดูห้องนอนเล็กอีก1ห้องนอนนะคะ บริเวณชั้น2ค่ะ ฟังก์ชันเหมือนกับห้องบ้านหลังเมื่อสักครู่เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าขนาดจะเล็กลงมา แล้วก็บ้านหลังเมื่อกี้นะคะ จะมีห้องนอนเพิ่มมา1ห้องนอนบริเวณชั้น1
โครงการอยู่แถวไหนครับ
โครงการอยู่ในซอยวัดพันท้ายนรสิงห์ค่ะคุณผู้ชมห่างจากถนนพระราม2ประมาณ2กิโลเมตรนะคะ ใครกำลังมองหาบ้านเดี่ยว ใครที่ทำธุรกิจในย่านพระราม2นะคะ ส่งออกอาหารทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านในราคาเริ่มต้นประมาณสัก4ล้านนิดๆค่ะคุณผู้ชม โครงการ เดอะ พราว พระราม2พันท้ายนรสิงห์นี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็โครงการค่ะเขากำลังจะ Grand Opening ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชม มีราคาโปรโมชั่นนะคะ เดิมค่ะเขาเปิดขายอยู่ที่ราคา 4 ล้าน เริ่มต้น 4 ล้าน8แสนบาทนะคะ แต่ว่าในช่วง Grand Opening นะคะ วันที่ 1 ที่ 2 เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ โครงการเขาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ โดยขายเริ่มต้นที่ราคา 4,590,000 บาท อีกทั้งยังแถม ชุดครัวสตาร์มาร์ทที่เราพาดูเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจโครงการนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมโครงการมาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะ ซึ่งราคาพิเศษนี้จัดเฉพาะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชม Home Buyer Live นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านที่ไหนติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ